สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มไถนาป่วนเมือง
กลุ่มไถนาป่วนเมือง
พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณฝ่ายมัธยมค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงงานไดฟุกุยาหนมค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามไปดูกันเลย
ที่มาของโครงงาน จากการที่เราได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์กลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านเกษตรกรแล้วนั้น พบว่าปัญหาดังนี้ เนื่องจากยาหนมไม่ได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่ทำให้กลุ่มบริโภคเฉพาะกลุ่มนั้นก็คือ กลุ่มคนในวัย 35-60 ปีเป็นส่วนใหญ่ และมีปัญหาทางด้านช่องทางการจำหน่ายนั่นเอง ทางเราจึงจะสร้างโครงงานที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ภายใต้ชื่อ โครงงานขนมฟิวชั่นไดฟุกุไส้ยาหนมพร้อมผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ โดยมีจุดเด่นที่เป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ตัวผลิตภัณฑ์ยาหนมที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นแบบนี้ และใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่และสร้าง skill ให้แก่คนในชุมชนของเรา โดยการนำมาผสมผสานกับไดฟุกุที่มีความนิยม จนได้เป็นไดฟุกุไส้ยาหนมนั่นเองค่ะ ความเหนียวนุ่มของไดฟุกุนั้นผสมกับความมันของยาหนมของเรา เพิ่มเติมด้วยผลไม้สดตามฤดูกาลที่พบในชุมชน เพื่อเพิ่มความสดชื่นนั่นเองค่ะ เช่น มังคุด สับปะรด หรือมะม่วง เป็นต้น ประโยชน์ของโครงงาน สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้แก่ชาวบ้าน เช่น กิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์ การทำไดฟูกุ การส่งออกเป็นต้น และการจ้างงานในชุมชน ตระหนักถึงประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการผลิตยาหนมนะคะ อันดับแรก คั้นกะทิจากเนื้อมะพร้าว ต่อมาจะเป็นละลายน้ำตาลในหม้อ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลอ้อยเคี่ยวเข้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนการผสมแป้งจะมีเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว เกลือ น้ำตาลทราย จากนั้นนำมาผสมให้เข้ากัน นำแป้ง กะทิ และน้ำตาลมากวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วกรองด้วยกระชอนกรองแบบใหญ่ค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวแป้งยาหนม ต้องการกวนอย่างน้อย 2 ชั่วโมง สลับกับกวนคนละ 5 นาที กวนเสร็จได้ประมาณ 4 กิโลครึ่ง เวลาในการกวนส่งผลต่อยาหนมดังนี้ 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง และ 2 ชั่วโมง จากนั้นนำยาหนมที่กวนเสร็จนำมาห่อรอบผลไม้ตามฤดูกาลนั้นๆค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำไดฟุกุกันแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำแป้งนวลจะใช้แป้งมัน 65 กรัม 1/2 ของถ้วยตวง และแป้งไดฟูกุ แป้งข้าวเหนียว 100 กรัม 3 ต่อ 4 ของถ้วยตวง แป้งมัน 32 กรัม 1/4 ของถ้วยตวง และแป้งข้าวโพด 32 กรัม 1/4 ของถ้วยตวง และน้ำ 260 ml ค่ะ นมข้นหวาน 60 กรัม ต่อ 3 ช้อนโต๊ะ และเนยจืด 45 กรัม ต่อ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ
และมีการสร้างช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook
อินสตาแกรม
รวมไปถึงหน้าเว็บไซต์
มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ของตัวผลิตภัณฑ์ เช่น การเปลี่ยนไส้ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ การจัดโปรโมชั่น และกิจกรรมต่างๆ ด้วยค่ะ มีการจับมือกับแบรนด์ดังต่างๆ สามารถส่งออกต่างประเทศ นำสินค้าเข้าสู่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศ และเพิ่มโอกาสการลงทุนในชุมชนได้ค่ะ
ขอฝากกลุ่มไถนาป่วนเมืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ
และก่อนจากกันไป
ขอทิ้งท้ายด้วยคลิปวิดีโอการทำยาหนมของหมู่บ้านหนองกก ให้คณะกรรมการทุกท่านได้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซึ่งถามว่าคุณรู้จักไหมคุณรู้จักมากไหมแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นของผู้สูงวัยหรือว่าคนที่มีอายุหรือว่าคนวัยกลางคนนะคะบอกไม่ได้อันมาเลยว่าสินค้าในชุมชนนี้มันยานุ่มเนี่ยเด็กบอกเล่นถึงจะไม่รู้จักเด็กนี่ไม่ได้สนใจเลยไอ้ตรงนี้ที่จริงแล้วถ้าว่าเด็กกลับมาสนใจยานุ่มช่วยกันพัฒนายานุ่มนะไม่มีการโฆษณาออกสื่อ มีอย่างเดียวคือโฆษณาตัวของมันเองอย่างเงี้ยค่ะ